กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนาย SAFETYGAMER อีกแล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม T3 Arena นะครับผมไม่ใช่ T3 ที่แปลว่าต้นไม้นะแต่ว่าเป็น T3 3 นะครับผมแล้วก็ Arena นะครับผมเป็นการต่อสู้แบบทีม นะครับผมทีม1ต่อ1ทีม1 1นะครับแต่ว่าในทีมนั้นมี3คนที่จะต่อสู้ด้วยกันโอเคครับวันนี้เราจะมาเล่นตัวละครนะครับที่ ผมขอเรียกน้องชื่อว่า Wednesday นะเพราะว่าหน้าน้องนี่เหมือนมาก Wednesday Addams นะผมโอเคก็จะเป็นยังไงนั้นก็ไปรับชมกันเลยผม let's go ครับมาเลยครับผมโอ้โห3ตัวละครนะผม ตอนนี้ผมปลดล็อกไป1ตัวนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปลองเล่นมาแล้วนะครับ ต้องขอบอกกันเลยว่าสนุกมากเลยนะครับผมเป็นเกมที่แบบผ่อนคลายสมองผมได้ดีมาก เพราะปกติผมเครียดกับ Slam Dunk ทุกคนก็น่าจะรู้นะ ว่าผมเครียดมากกับ Slam Dunk เนี่ยโอเคสวยสวย หนึ่งตัว สองตัวสองตัวสองตัว สองตัว น้อง warp น้อง warp กูนึกว่า ตอนแรกผมนึกว่า โทรศัพท์ผม lag แต่ไม่ใช่นะตัวละครมัน warp นะผม จับไปหนึ่งทีเรียบร้อยโดนจับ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  ฮึบ นี่ไงโดนเอ้ย โอ้โหโอ้โหเลือดลด ต้องขอฮีเลือดก่อน ขอเลือดอีกแล้วขอแบบชุ่มฉ่ำสดชื่นหัวใจ แบบนุ่มฟูเลย นุ่มฟูเลย ขอจับหน่อยละกัน1เรียบร้อยครับ2เรียบร้อยโอ้โห สุดจัดอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ3 2 1ดักเกิดดักเกิดผมดักเกิดผมดักเกิดแล้วผมก็สแลดไปเลยแล้วกัน เด้งสองเด้งสองสยองขวัญเด้งสองเด้งสองครับเด้งสองครับเด้งสอง วายวายเน็ตกระตุกไม่ใช่ <laughs> ตัวละครมันว้าไม่ใช่เน็ตกระตุกโอ๊ย <laughs> แตก ตัวละครมันว้าได้ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเน็ตกระตุกเลยทุกคนตกใจหมดเลยเมื่อกี้ น้องวาร์ปไม่ได้ smooth อะทุกคน เกมยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับผมนะ เป็นเกมที่ผมเห็นในโฆษณาด้วยนะครับผมก็เลย แต่จริงๆก็มันไม่ได้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเกมเลยทุกคน ตอนแรกผมงงมาก แต่ก็ไม่แปลกอาจจะมีคนไม่ชอบอะไรอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้ผมมันมากมันหยดติ่งกระดิ่งกิ่งแก้ว What the fuck พี่มันเกินอ่ะพี่มันเกินอ่ะน้อง ขอฮีลอีกรอบ ฮีลแบบรัวๆรัวๆแบบใจฟูนุ่มฟูไปเลยทีเดียวเชียวมาแล้ว จับไปหนึ่งทีครับผมจับไปหนึ่งทีแล้วสแลดสแลดครับผมปังปังแตกสองสยองขวัญแล้วมาจังหวะนี้ผมขอเฮือจะขอเลือดซะหน่อยแต่เขาไม่ให้ผมก็เลยต้องทำใจ โอ้โหโอ้ยโดนลุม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 เหรอเอ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยรอแป๊บรอแป๊บกำลังวิ่งมาน้องพี่ขอ speed หน่อยขอ speed หน่อยแต่ว่าไม่มี speed มีแต่ speed สปูดสปาร์ตสปอร์ตนี่ไงสปูดสปาร์ตสปอร์ตอย่างดีและสวยครับทีมเราเดือดเกินเหลือ2ตัวสุดท้าย2ตัวสุดท้ายเขาจะเกิดตรงไหนเขาเกิดตรงนี้เขาเกิดหน้าผมเขาเกิดตรงนี้ที่หัวใจไม่ว่ายังไงก็สุดยอดสุดยอดจับก่อนไปหนึ่งทีและ มาโอ้โหเก็บ4บะหมี่เกี๊ยวครับผมโอ้โหสุดยอด โอ้โหได้ MP จากน้องอะไรก็ไม่รู้นะที่วับไปวับมาชื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่เหมือนเทเซอร์อ่ะเอาจริงไหมแต่ว่าน้องเวสเดย์นี่คือที่หนึ่งในดวงใจผมอยู่แล้วนะโอ้โห <laughs> อะไรครับเนี่ยมา เอาละ น้องเจจัดการเลยลูก กินเลือด สูบเลือดสูบเนื้อมันวิทานมาเหรอเจ๋งว่ะ แล้วดู map ตรงไหนอะไม่มี map เฮ้ยมาเจอกันตรงกลางว่ะ หนึ่งทีขอจับก่อนขอจับก่อนขอจับก่อน ขอชักกระสุน ชักกระสุน18ลูก18ลูกนี่ไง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 แตกครับแตกครับแตกครับแตกโป๊สโป๊โป๊เป๊สครับผมนี่ไงเดินมาเดินมาไม่ดูตามาตาเรือไม่ดูตามาตาเรือก็โดนไปซี โดนไปซีโดนไปซี ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยด่านเหมือนโอเวอร์วอตเลยทุกคน <laughs> เหมือนว่ากเหมือนเกิน เรียบร้อยเรียบร้อยแตกไป ถ้างั้นก็สแลดเรียบร้อยสแลดก็แตกสิครับแบบนี้สวยมากครับผมเจอท่าสแลดของผมไปและนี่คืออะไรคือเราไปดักเกิดทำไมเนี่ยฮะ มันก็ไม่ได้ล่ะสิ เข้าใจอะไรบ้างไหมนี่ เข้าใจอะไรบ้างไหม เข้าใจอะไรบ้างไหมดักเกิดแบบนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพสุขภาพจิตสุขภาพใจ ฮะหาอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห เขาไม่ได้เบิดมือว่ะแต่เรามีแค่อันตีอะ เฮ้ยแล้วมันมี skill อื่นไหมผมยังไม่รู้เลยเล่นไปหลายตาอยู่นะเอามีแค่2 skill เองเศร้าอ่ะ เนี่ยไปดักเกิดเขาไงเขาก็เลยเอาคืนเนี่ยนี่ไงจับไปทีนึงเอาไม่โดนด้วยไกลเกิน เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงนี่ไง ขอชักกระสุนขอชักกระสุนขอชักกระสุนนี่ไงเรียบร้อยขอฮีน ขอฮีนหน่อยครับ ฮีนแบบรัวๆตึงตึงโป๊ะอะโดตมปงตรงปงตึงปึงตึงโกเฮ้ยอันตีโอ้โหตาย ถ้าน้องบินขึ้นนี่คือ ulti รู้เลยว่า ulti นะผม อ้าวเพื่อนเราก็ ulti ใส่ว่ะโอ้ตอนนี้ 14-15 แล้วผม 15 15-5 ใครจะชนะ อันนี้มันจะน่าจะขาดลอยแล้ววะ ขอวิ่งไปก่อนขอวิ่งว้าววิ่ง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 ไปตูน วิ่งไปตูนเฮ้ยโอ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 ้ยขอสแลดทีหนึ่งได้ไหม แตกครับผม แตกแบบไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรกั้นนี่ก็แตกเหมือนกันแต่ไม่มีอะไรกั้น ไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรกั้นโอ้ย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 จับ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 ตรงนี้ที่หัวใจไม่ว่ายังไงก็จะเป็นเธอฮะ นี่ไงโอ้โห ชนะครับผมโคตรเดือดเดือดดาลราชภัยน้องเวนเดย์เราเก่งที่สุดในโลกเก่งจริงๆไม่ค่อยอวยเท่าไหร่เลยนะโอ้โหโซโลกีตาร์ก็ยังเท่อะโคตรเฟี้ยวมาครับผมอุ้ยน้องผักกาดน้องผักกาดหัวเขียวพี่ขอกินหน่อยจ้ากะหล่ำปีหัวเขียวสรุปน้องเป็นตัวอะไร <laughs> ผักกาดแล้วกันกะหล่ำปีดีกว่าเอ๊ะเอาอะไรดี <laughs> เริ่มสงสัย สงสัยในสิ่งที่เป็นสงสัยในสิ่งที่เห็นสงสัยอ้า เฮ้ยยิงอย่างแรงอ่ะอุ้ยตัวนี้ยิงแรงมากอ่ะทุกคน ไม่ใช่อ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะยิงแรงมากอ่ะ โอ้โหเราเจอคนเก่งอ่ะทุกคนเราเจอคนเก่งแล้วเราจะไม่ได้วิ่งตบแล้วเราจะวิ่งตบใครแล้วทั้งนั้นอ่ะ ดูสิดูสิดูน้องคนนั้นสิ อยากจับอ่ะอยากจับตรงนี้ที่หัวใจขอจับทีนึงขอจับทีนึงขอจับทีนึง ขอจับตรงนี้ที่หัวใจทีนึงครับผม มาแล้วจ้ามาแล้วลูกจ้า โอ้โอ้โอ้จับก่อนจับก่อนอุ้ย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 เจ็บ เจอแทงอ่ะเจอแทงยิงไม่เข้าอ่ะเด้โถ เจอแทงยิงไม่เข้าเจอคนตึงอ่ะเจอคนตึงอ่ะอุ้ยอุ้ยแหลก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 อะไรแหลกอะไรอุ้ยข้างหลังเข้าหลังหลังเข้าหลังเข้าเหรอจ๊ะหลังเข้าเหรอจ๊ะหลังเข้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังเข้าหลังเข้า โอ้ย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 โอ้โห ท่าเดียวกันกับไอ้นั่นเลยไอ้พ่อใหญ่เบิ้ม ไลฮาร์ดเหมือนเลยอ่ะทุกคนคือกอมาเลยอ่ะเอ้ย คือกอมาจริงกอมาอย่างเหมือนอ่ะ แต่ เขาผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเครียดหรอกมั้ง เกมเขาใหญ่ขนาดนั้นเนาะเขาไม่น่าเครียดหรอก เขาไม่น่าเครียดหรอกแต่ผมเริ่มเครียดละ เรียบอุ้ยอย่างแรงอ่ะโอ้โหนี่ก็แรงเหมือนกัน ไอพ่อหนุ่มไลฮาร์ดนะนี่คือเราจะอยู่บนนี้ไปตลอดชีวิตเลยเหรอ เวอร์เกินไปไหมเราอ่ะข้างหลังเราเข้าแล้วนะ หลังเข้าเราแล้วนะนั่นไงนั่นไงเราบอกแล้วไม่เชื่อเราเหรอไม่เชื่อเราเหรออะไรก็ตายไปสิ ฮะอุ้ยข้างบนข้างล่างมาเต็มกันหมดเขามาเต็มกันหมดเลยอ่ะนั่นไงนั่นไงหมอนั่นหมอนั่นจับก่อนจับก่อนเรียบร้อยขอรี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 ทีนึงขอรีทีนึง ขอรีขอรีโอ้ยโอ้โหโดน double คู่เลยซ้ายก็มาขวาก็มี โอ้โหนี่อันนี้คือแบบเล่นอยู่ในบ้านเราอย่างเดียวเลย นายสนุกเหรอนายเล่นในบ้านอ่ะอุ๊ยหลังเข้าขอจับกุมขอจับกุมในข้อหาการล่วงละเมิด การเข้าบ้านของเรา ขอจับกุมเลยครับ พี่ขอจับกุมหน่อยน้องเมสเดย์ขอจับกุมหน่อยครับอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน where are you where are you อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ หนูอยากใส่มานานแล้วจ้า โกโกวาคีมีซื้อนี่ดาฮะฮึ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 นี่ไงโกโกวาคิมิซื้อนี่ดาไหมล่ะฮะ อยู่ไหนมาอีกพี่ขอเจอแบบเด็ดๆอุ้ยเจอเด็ดๆเลยเจอเด็ดๆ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 อุ้ยมันมามันมามันมามันตีคู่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 สวยครับ อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเนียนอีกตัวหนึ่งเนียนอีกตัวหนึ่งเนียนโอ้ยเหือแตก เจอพวก support อะไรดิ เอ้ยเจอ ไอ้เหลืองๆนี่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ในบ้านหรือเปล่ามันก็เลยขึ้นนะทุกคนอาจจะเป็นไปได้นะ หรือเปล่าวะ ตีไม่ค่อยเข้าเลยอะอีก3ตัวสุดท้ายครับผม อีก3ตัวสุดท้ายเท่านั้น ก่อนที่เราจะ ไปเล่น ตัว อยู่ไหน where อยู่ไหนวะเอาก็นี่ไง หาอยู่นั่นน่ะก็อยู่นี่ไง ฮัลโหลขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อยพี่ขอกินเลื่อนหน่อยน้องเวนส์เดย์ขอกินเลื่อนหน่อยครับ ตัวสุดท้าย โอ้โหเรียบร้อยครับผม GG คือเหมือนเกมนี้คือ <laughs> เราวิ่งเล่นหรือเปล่าอ่ะน่าจะใช่นะแต่คนนี้คือแบบ เก่งจริงนะน่าจะลาดด้วย เราจะไม่มีประมาทคนอื่นเนี่ยแต่ว่ายังไงน้องเวสเดย์ก็คือที่หนึ่งเรา เขาเท่อะ อดใจไม่ได้จริงๆที่จะชมตลอด แล้วประเด็นคือด่านนี้ด้วยนะ <laughs> ไม่หากันยากอะไม่ได้หากันยากหรอกแต่ว่าแบบมันอยู่ไกลอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปหาพวกนายเอง รีบไปรีบวิ่งเลย let's go ครับ มาละพี่มาแล้วน้องพี่ขอเจ๊หน่อยเจ๊หน่อย ขอเจ๊หน้าหน่อยขอเจ๊หน้าหน่อย เจ๊หน้าหน่อยเจ๊หน้าเจ็บจับเป็นอีกทีจับเป็นอีกทีแล้วก็โดนระยำระยำตามบอล ระยำตามบอลระยำตามบอลนะ เดี๋ยว เฮ้ชื่อจับก่อนเลยจับก่อนเลยขอจับหน่อยนะการขอจับหน่อยนี่คือการจับกุมนี่คือการจับกุม พี่คือตัวละครที่จับกุมจูบกันจับกุมจับกุมไปหนึ่งทีแล้วก็ซัดซัดซัดโอ้ยนิดเดียว สวยเพื่อน หมอนี่ทำอะไร เราจะรอยิงระยะใกล้อย่างเดียวไม่ได้นะ เรียบร้อยเพื่อนเราแตก แจกบรอย สี่ตัวแล้วครับ ขวามือนี้มีแน่นอนชัวป้าบชาปัว จ้าเอ๋อยู่ไหนนี่ แวร์เฮ้ยเจอปุ๊บเฮ้ยเจอสาแลดโอ้โหสาแลดโดน cancel เพราะว่าตายพอดี สาแลดโดน cancel เพราะตายพอดีเศร้าอ่ะ ไปเจอคนเก่งแล้วว่า Wednesday สู้ๆนะลูก สู้ๆนะลูก ลูกลูก ลูกโอ้ยไม่โดน โอ้ยเป็นเราตายเป็นเราตายถอยก่อน ถอยก่อนอุ้ยอุ้ยเดินเข้าหัวเต็มๆเลยอะ ถอยก่อนถอยก่อนถอย ถอยก่อนถอยเอ้ยสวยสวยเลยสวยเลยสวยโลนสวยโลน พี่กระโดดละพี่กระโดดมาขวามือขวามือคือมาขามือขู่มือ พูดภาษาอะไรอะ พูดภาษาอะไรขอจับกลุ่มทีนึงขอจับกลุ่มขอจับกลุ่มในข้อหาล่วงละเมิดล่วงละเมิดล่วงละเมิดสิทธิของมนุษยชาติ โห ลุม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 มันลุมมันลุมมัน ลุมมันลุมมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรงเหรออุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรงเหรอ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  อุ้ยแรงเกินแรงเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ๊ะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยสอบไปกูสิอุ้ยคิดว่าสไนด์เลยจะสู้ไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หน้ามันออกมาเป็นสปราดเลยทุกคนสปราดเลย แล้วทีมเราไม่ทีมฮัลโหล ไปไหนกันหมด หน้าเป็นสปราด สาปโรด เธอเชิบจับไปหนึ่งทีจับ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 พี่ก็จับได้วะ จับพี่ยังได้เออเดี๋ยวโอ้โหข้างเข้า ข้างเข้า เป็นเกมสุดท้ายที่ตึงจัดว่ะทุกคน ตึงแบบตึงเกิน มา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แหละ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ฮะ เอ้ยขวามือว่ะขวามือ ขวามือมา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 สัตแหลดสแลดเรียบร้อยเรียบร้อย โรยแรงโรยแรงเกินโรยโรยแรงโรยแรงโรยอ้อเฮือโรยแรงโรยแรงเป็นไงล่ะน้องไม่มีใครช่วยกูเลยเฮียอยู่ไหนกันเนี่ย ทุกคนฮัลโหลนายเห็นเราไหม ฮะ my friend เฮ้ยเฮ้ยข้างเข้าข้างเข้า ข้างเลย อยู่ไหน นั่นไงนั่นไงจับก่อนจับกุมขอจับกุมในข้อหา อะไรไม่รู้มีหลายข้อหาเหลือเกินเนี่ยฝั่งตรงข้ามงงหมดละเราก็งงเหมือนกันว่าทำไมข้อหามันเยอะจริงๆพี่ขอจับกุมหน่อย Wednesday ขอจับกุมหน่อยครับ เราจะมาไขคดีไปด้วยกัน อีก3ตัวเท่านั้น เอาดิโอ้โหเรียบร้อย last shot last shot เออ เจอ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 ตึงแตก อุ้ยตัวสุดท้ายอยากจบเกมอ่ะอยากจบเกมอ่ะอยากแบบโชว์พาวแล้วจับค่าขอโชว์ได้ไหมขอโชว์ได้ไหม เฮ้ยเจ้าจับเลยไกลเกินไม่ถึงว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห GG ครับผมถือว่าเราเก่งที่สุดแล้วอ่ะ คือแบบ น้องสวยที่สุดละชมไม่ได้ชมไม่ได้จริงๆโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นหรือว่า เป็นตัวละครอะไรนั้นที่ผมจะมาเล่นในเกมนี้เนี่ยก็รอติดตามชมได้เลยครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเนาะน้องเวสเดย์แล้วเจอกันครับ